ไม่คิดไม่คิด
ใครรับบอกได้เลยตัวนี้ใหม่กริบมากนะคะ skinny
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
โคตรสวยใส่แบบทรงแบบสวยเลย
แล้วแต่คนเลือก ปลายหอยเยอะมากนะสกินนี้เนี่ย
จะบอกว่าไม่ค่อยรีวิวด้วย
ปลายหอยเยอะมาก
ตัวเนี้ยหนึ่งตู้มีหนึ่งลูก ใครรับ skinny นะคะ แนวทรงทำงานทรงอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้เป็นงาน ยู เอส นะคะนี่ทรงซาร่า
ปลายหอยเยอะมาก
สวยมาก ตัวนี้สวยมากจริงๆใหม่ป้ายห้อยไม่ต้องสนใจก่อนพี่จ๋าผ้าแม่งโคตรใหม่เลยนะคะ
ดูปลายหอยเยอะเลย
skinny คือทรงแฟชั่นนะคะ ใส่แล้วแบบ
เออ ต้องแควนดีกว่า
สไตล์นี้เนาะแต่ไม่ใช่ยีนนะ
มึงแควนดีกว่า
มันเป็นแฟชั่นนะจ๊ะพี่จ๋า เนี่ย เป็นแนวแบบทรง skinny ใส่แล้วแบบรูดไปกับตัวนะลูกค้า สวยมากผ้าใหม่จริงๆหนึ่งตู้มีหนึ่งลูก
เฮชไอเอ็ม เฮช
หนึ่งตู้มีหนึ่งลูก
เอ็มเอ็ม
ปีหนึ่งรีวิวหนึ่งครั้ง
โอ้ยเป็น
ไม่มีให้รีวิว
มันสู้ดิ
อันนี้เพิ่งมาลูกค้ายังไม่เห็นรายการ เปิดกันเลยโชว์เลยจ้ะก่อนที่นางจะหายตัว หนึ่งปีหนึ่งลูก
หายตัว
ปีหนึ่งรีวิวครั้งเดียวนะพี่นะ ไม่เคยเหลือให้รีวิว skinny ผ้าใหม่จริงจากใจทรงสวย
ผู้ชายหรือผู้หญิง
จ๋า
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิงค่ะ skinny นะพี่นะเป็น
กินนี่ผู้หญิง
skinny แฟชั่นไม่ใช่ยีน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ใช่ยีนล้วน skinny แบบนั้นนะ
ไม่ใช่ยืด
เป็น skinny แฟชั่นนะคะพี่
ยืดยืดเป็นยืดยืดอย่างนี้
มันจะมีทั้งผ้ายืดได้ ผ้าแบบผ้าเนื้อเขาเรียกยีนยืดหรอ
ยืดยืด
เหมือนรวมผ้ามากกว่า skinny ทรงรวมผ้าไม่
แต่ว่า เฮจเนอร์ใหม่เยอะมากแบรนด์มันอะเยอะมาก
ผ้ามันจะเงาใหม่ โอ้นี่มาใส่ตัวจีนอีกแล้ว plus size นะคะพี่ เพราะฉะนั้นเนี่ย skinny อ่ะ เวลาหนูดึงให้พี่ดูอ่ะ เขาจะไม่ได้ออกแบบไซส์เหมือนบอลลูนที่จะออกแบบขาใหญ่ เพราะว่าพวกเนี้ยเป็นใส่แบบทรงแบบแนบเนื้อ
ดูลายก่อน
ทรงแบบแนบเนื้อ แต่ผ้าสวยงามมาก
ดูลาย ลายยังที่โกอ่ะ
เนี่ยแหละคือทรง skinny เวลาใส่มันจะรูดไปกับขาไง อ่ะ เหมือนเลกกิ้งแต่ไม่ใช่เลกกิ้งนะ เป็นกางเกงนะคะ นี่ twenty one เนี่ยมันไม่ใช่ไซส์เล็กนะลูกค้า เพียงแต่ว่าขาเขาจะดูเล็ก เพราะว่ามันต้องใส่แนบเนื้อไง เนาะ สงสารป้ายห้อยทุกตัวเลยว่ะ
ปลายหอยทุกตัวเลยครับไม่ต้องสนใจแล้วปลายหอยอ่ะสนใจอ่ะ
ไม่ต้องสนใจป้ายห้อยจริงๆสนใจความใหม่ของงานก่อน
นี่ดู
เพราะว่าผ้าเขาจะเงาอย่างนี้เลย
ใครไม่เอาเนี่ยเสียใจเลย
สีเข้มดูยากนิดนึงนะ ดูที่สีอ่อนนะคะ เขาจะเห็นความเงาของผ้า ใครขายงาน skinny ตัวนี้ห้ามพลาด
เนี่ย
หนึ่งตู้มีหนึ่งลูกจริงๆแล้วน้องไม่ไม่ได้รีวิวบ่อยนะ
เราคือตก เกือบทุกตัวมันเกือบทุกตัวเลย
แอบเอาของพี่เอมาเปิด ปกติมีลูกค้ามารับอยู่หน้าร้านนะ วันนี้ยังไม่ได้แจ้งรายการ รีบเอามาเปิดก่อนที่มันจะไม่เหลือ คล้ายๆงานอะไรรู้ไหมคล้ายๆงานไอ้เนี่ยในญี่ปุ่น คล้ายๆตัว print pant
เป็นแผน
คล้ายๆงาน
แต่ว่ามันไม่ใช่ไร
คล้ายๆงาน print pant กับ กับสแล็กไหมผสมกัน ประมาณอย่างนั้นนะสไตล์แบบสไตล์แบบทำงาน เนาะแต่ว่าไม่ใช่แบบลายเหมือนปิงแคนนะแต่คือสวยเลยอย่างเงี้ยค่ะ
สีแบบสดๆเลย
เอสบี สีสดใหม่ สดใหม่ให้เยอะ
ไม่น่าลูกค้าพี่เขาตรงตรงกลางอย่างเดียวอ่ะ
นี่อันนี้เจ็ดส่วน อันนี้ก็เป็นทรงเจ็ดส่วนโอ้ยสวยอะลูกค้า
ก็สวยแบบนี้นี่นา
เนี่ยเนี่ยที่น้องบอกคล้ายๆทรงสแลกผสมญี่ปุ่นเห็นปะ cutting จะเป๊ะเออ เออพี่เชื่อน้องดูป้ายดิ
ขายได้ทุกตัวเลย
ป้ายกับทุกตัวขายได้ทุกตัว
โอ้
ไม่ต้องซักทิ้ง
ดูดิขายได้ทุกตัวจริง
ทรงสกินนี่นี่แขวนได้ทุกตัวเลยนะ แขวนแบบโชว์พี่ได้เลยนะคะแต่จะเอาทิ้งดำๆออกไปก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวแขวนจะดำเยอะมันจะดูไม่หลากหลายดูเหมือนไม่มีอะไร
วัน วันนี้มีรีวิวเสื้อยืดญี่ปุ่นไหมคะ
ยืดญี่ปุ่นไม่มีให้รีวิวแล้วแม่หมดแล้วตลาดวาย ยืดญี่ปุ่นลูกค้าได้ของมาหนูแนะนำให้เก็บงานเลยเพราะว่า
เมาเลยเมาหมดเลย
เหมาเถอะ เอาไปเถอะใครชอบเอาไปเลยยืดญี่ปุ่นเนี่ย
เอาเยอะๆเอาไปกระตุ้นเอาไว้
ไม่เคยเหลือ อยากจะเปิดเหมือนกันนะมันไม่เหลือให้เปิดแล้ว ยืดญี่ปุ่นหมดยืด ยู เอส ตัว อินซีก็หมดนะ
เลือไปขาว
มีป้ายขาวป้ายขาวบาร์โค้ดนั่นแหละยังไม่เคยเปิดไว้เปิดให้
แต่ยังไม่เปิด
อุ้ยมีหนาม
โอ้ยบาร์โค้ด
นี่มาแบบสายร็อกเลยเนี่ยสายร็อก
เอวยืดยังสวยเลย
สวยว่ะ
บาร์โค้ดเอวเอวยืดยังสวยแล้วเสื้อยืดอาจจะเลื่อเหรอพี่
มากี่ทีก็ โอ้ยเสื้อยืดไม่ต้องเปิดก็ได้เพราะว่าสวยมาก ดูจากข้างนอกสีสัน
ตรงนี้เปิดโชว์เลยพวกนี้ฮะ
ค่ะ มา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 จัดให้จัดให้
มันเปิด
ซี เค ค่ะ
โอ้โหดูซีพี่
อันนี้เจ็ดส่วนไหม
เออไฟห้อยนี่เยอะมาก
ซี เค ไม่พี่เห็นป้ายห้อยทุกตัวเลยนะเว้ย เนี่ยตัวนี้ ซี เคนะคะเนี่ย
ดูดิ
นี่ไงเนี่ยที่หนูบอกคล้ายๆโซนสแลชไง นี่ตัวนี้ เอ็กซ์ เค ค่ะแบรนด์กับทุกตัวเหมือนกันผ้านี่เงาเลยไอ้ป้ายโลสต็อกเอาเลทนี่ก็คือมีหมดเลยอะ
เนี่ย
เนี่ยอย่างเงี้ยใส่ทำงานได้เที่ยวหน้าเนี่ยเนี่ยคล้ายๆแบบทรงทำงานเป็นซาร่าป่ะไม่ใช่เป็น ที อาร์ เอฟ คล้ายๆของซาร่า
โอนาวีก็มี
ทรงเจ็ดส่วนเนี้ยวัยรุ่น
ผมแฟนซีซีให้ดูนะฮะ
ลูกค้า ผ้าดีมาก
โอ้สกัดมันไหลมันฟินแฟนเลยพี่โอ้เนี่ยฟินแฟนนะพี่
ใช่ ถ้าพี่ถึงบอกไงว่ามันสไตล์คล้ายๆแบบทรงปิงแพนคล้ายๆทรงสแลกผสม
อืม เนี่ยฟินแฟน
ใครชอบงานสไตล์แนวญี่ปุ่นนะถ้าเล่น ยู เอส คือ
ตัวนี้เลย
ตัวนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้ได้เลยมันจะออกหลากหลายหลายๆงานผสมกัน
แต่ว่าไม่มีลายนะ <laughs> ลายหน่อยนะ
แต่จะผสมลายเนาะ
แต่พื้นน่ะเยอะ
ทรง skinny
ใครชอบพื้นเยอะนี่เลย จัดไปสกินนี่
สวยนี่ เอช แอนด์เอ็ม
สามพันห้าซื้อซองลดเอาละลด
รถปะวะไม่ถามนะโหตัวนี้แก๊ปลูกค้า
ลดปะ หนึ่ง
ตัวนี้เป็นซิลนะเป็นกางเกงซิลของแก๊ป เกงเหมือนเนื้อผ้าไหมค่ะ
นี่อะไรนะ
อะไรอ่ะฟินแพนไเนี่ย
ไม่ไม่ที่พี่ชอบเรียกอะไรนะ
อะไรอะ สกอต
ไอซี่อะไร
สีอะไร
อีซี่
Easy อ่า
เอซี่อืม
อันนี้ Mango ค่ะของ เอ็ม เอ็นจี
สวยมาก
ตัวนี้ก็เป็นพันแล้ว
อะไรนะอ่านไม่ออกอ่านไปก่อน
skinny มันจะเป็นเนื้ออย่างนี้นะคะ ลูกค้าเห็นขาเล็กๆอ่ะจริงๆพวกเนี้ยเขาใส่แล้วมันจะขยายได้อีก มันจะเป็นทรงที่แบบต้องใส่แบบแนบนิดนึงเพราะฉะนั้นเขาขยายได้เห็นไหมคะ
วาวแวบเลย วาวแวบ เหมือนเขาใส่เออเงา
ผ้า มันจะเงาของใหม่มันจะเงาอย่างนี้
เออวาวแวบเลยอ่ะ
เนี่ยผ้าเงาเงาทั้งนั้นเลยลูกค้า
ทำไมไม่เคยเอาอ่ะพี่
โอ้ อะไรวะไม่รู้ ลูกค้า ไม่เอาได้ไงตัวนี้โคตรดีเลยลูกค้า ไม่ใครเอาหรอลูกค้าไม่ดูหรอ ไปดีกว่านี่เปิดตัวแบบ ตัวแบบว่า
เท่าไหร่คะเท่าไหร่เท่าไหร่
สามพันห้าพี่จ๋า
อ้าวทำไมนี่ไม่ขึ้น
อ๋ออ่านแล้ว
อ๋อเพิ่งขึ้น เพิ่งจะขึ้นขึ้นช้าค่ะ
Skinny ซาร่าเนี่ย สวยมาก จริง เชื่อหนู มันจะคล้ายๆตัวปิ้นแพนสแลชเอวยืดอะไรเนี่ย ในญี่ปุ่นอ่ะ ผสมกันอยู่ในกางเกง skinny หนึ่งตัว นะคะ สวยมาก
มีกี่ตัว
ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตัว
ราคาเท่ากันแล้วพี่นะ
ราคาสามพันห้าแล้วคือแบรนด์ออกฉ่ำผ้าเงาจริงๆ ผ้าจะเงาอย่างนี้เลย
ติดตรงที่ไม่มี จี ยู ยูโคอ่ะแต่ซาลาก็ไม่มี
คือในญี่ปุ่นอ่ะมันจะมี จี ยู Uniqlo ใช่ไหมคะ แต่งาน ยู เอส อ่ะก็จะมีแบรนด์พวกแบรนด์สากลทั่วไปนะพี่นะเอ็ม
ก็แบรนด์ของเขา เอชแอนด์เอ็ม
เอ็น จี เอช แอนด์ เอ็ม Zara อ่าอ่าพวกแบรนด์ดังๆ แบรนด์ขึ้นห้างทั้งหลายแหละนะ ก็จะอยู่ในนี้แหละในที่เรารู้จักเราไม่รู้จัก
เก็บอะไรก็มี
Gap
โอโนก็มี
คิมเค อ้าวทำไมไม่แขวนอ่ะ
อืม
เต็มเหรอ
เป็นไม่เป็นไม่เป็น
ลูกค้าไม่แขวนล้นแล้วไม่ไม่ไม่สกอตให้ให้ค่าค่ะชอบสกอต
โอ้ เออสกอตเยอะมากดูหลัง
ถ้าชอบลายสกอต
หลังๆสกอตเยอะเลย
เนี่ยแล้วก็มีคล้ายๆทรง Easy ของญี่ปุ่นด้วย
เนี่ยอีซี่ญี่ปุ่นอ่ะ
นะคะ เนี่ย
ยูนิโคก็ไม่ใช่
ขาเหมือนจะแบบเล็กๆนะแต่เขาเป็นทรงแนบเนื้อด้วยความที่เขาเป็น
ไปดูยู
skinny เพราะฉะนั้นอะขาจะดูเหมือนเล็กแต่เวลาใส่มันจะยืดได้
เนี่ย ใส่สบายเลยดู
สบายเลยตัวนี้ผ้าสวยค่ะพี่
ไม่ต้องแขวนหรอกไม่มีมาแขวน
ตัวสวยเลยแหละใครเล่นงาน ยู เอส ตัวนี้ตัวสวยเลย มีตัวใหญ่ให้เล่นนี่ไง Easy ถ้าในญี่ปุ่นก็จะอยู่ Uniqlo ถ้าเป็น ยู เอส ก็จะเนี่ยอยู่ใน Zara อยู่ใน Zara กับ เอช แอนด์ เอ็ม
ใช่ตัวตรง มีสองอย่างนี่แหละ
ใช่ Easy ก็จะเป็น Zara กับ เอช แอนด์ เอ็ม ที่ Old Navy พวกนี้คือเป็นแบรนด์ที่แบบ
สวยมาก
เออ ลูกค้าสวยนะทำไมอ่ะผ้าเงาออก
งง
ลูกค้าไม่เอาเนี่ยเหรอ
ไม่เคย
เนี่ยล็อกก็สวย
ไหนเราพันหนึ่ง
เนี่ยล็อก
โอ้ผมเห็นเยอะ
อ่ะผมเห็นเยอะเนี่ยป้ายห้อยด้วยลูกค้า
อ่านไม่ออกเลยลูกค้าไม่บอก
เอาเหรอ อ่านไม่ออกก็ผ่านแล้วโสภาโอ้ย ตัวนี้สวยนะเนี่ยทรงสวยลูกค้าคลาสสิก
เรียนจบสู้ไง
ได้เยอะแล้วเนี่ยป้ายห้อยทั้งนั้นเลยลูกค้า
โอ้กาสมอยังเยอะนะสมอเรือ
สวยมาก แขวนไม่ได้แล้วนะลูกค้าเต็มเอาออกบ้างได้ไหมเอาดำออกแล้วก็ใส่อย่างอื่นแทน สวยจนจริงๆอ่ะไม่อยากเปิดเลยนะเนี่ยแต่ว่าโชว์ซะก่อน
ดูดิ เอาดำออก
แดงเลย เจ็ดส่วนใส่กำลังดี เหมือนที่ขาน้องเนาะมันจะไม่ยาวมากสำหรับคนตัวเตี้ยแบบเรา นี่โอ้ยตัวนี้สวย Banana Republic ค่ะตัวนี้ มีแถบข้างเป็นลูกเล่น สวยมากโอ้ยทำไมอ่ะโสภา ลูกค้าไม่เอาเหรอนี่มาอีซี่อีกแล้วลูกค้า
โอนาวีอันนี้โอนาวี
โออีซี่อีกแล้ว Uniqlo เออเฮ้ย Uniqlo ก็มาเนี่ย Uniqlo
โผล่มา โผล่มาเฉยคนเดียวตัวเดียว
น้องสวยนะลูกค้าใครใส่แบบตามสไตล์ทำงานเนี่ยจะบอกว่า
เนี่ย เอช แอนด์ เอ็ม
ขายได้ทุกตัวเลย
โอ้ยไปไกลจังวะพี่
แต่ว่าดำอ่ะน้องไม่แขวนแล้วนะ
เขาจะมองเห็นเหรอพี่
ทำไมอ่ะ
ไปไกล
ไกลเหรอลูกค้าไกลไหมคะ
โอนาวี
ไม่ไกลจะได้บอกไม่ไกลดำน้องไม่แขวนละไม่งั้นเดี๋ยวลูกค้าจะไม่เห็นความต่างนะคะ เนี่ยมาใหม่เลยจะบอกว่า เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นหนังเพราะของเก่านะแกะออกมาหนังตรงนี้จะแตกหมดละ
โผล่ปะ เออ
เห็นไหมคะอะไร
เออ เออปะ
ไม่ใช่ เว้ย ตกใจ
ไม่ใช่อะไร
Express นะคะสวยมากทรงแบบทรงทำงานได้เลยลูกค้า
ไม่ใช่เอง
ขายวัยรุ่นได้ผู้ใหญ่ได้
เอช แอนด์ เอ็มอีกแล้วโอ้ เอช แอนด์ เอ็ม เยอะมาก
จำนวนจะได้เยอะด้วยนะคะ ผ้าไม่ได้หนามาก
ใส่สบายเลยเนี่ย
ใส่สบายบ้านหน้าร้อนบ้านเราใส่ได้เลย
ทำงานทำอะไรตัดองตัดอ้อย
ตัดอ้อยอีกแล้วเหรอ ตัวนี้เป็น skinny แฟชั่นนะคะลูกค้าตัวนี้เอาเลยผ้าใหม่จริงๆ
ไม่ต้องไปเที่ยวแล้วพี่โอ้โห ไปเที่ยวเต็ง
ผ้าใหม่จริงๆดำไม่แขวนแล้วนะบอกเลยว่า ขายได้ทุกตัว กระสอบไม่ได้ตีเกรดนะตัวนี้พี่ตีเป็นเกรดเบอร์เบอร์หนึ่งได้เลยตีเป็นเกรด เอ ได้เลยผ้าใหม่
สวยมาก
สวยเลย
ใครไม่เอานี่แย่เลยเสียใจเลย
ไม่ใช่สวยนะสวยเลยเอาเลยใครไม่เอาใครขาย skinny แฟชั่นจริงๆพวกนี้ควรมีนะคะ
ดูดิ
ขายง่ายเชื่อเลยได้กำไรแน่นอน บานาน่าค่ะตัวนี้ อันนั้นแบนขึ้นห้าง
รีวิวกางเกงลายล้วนบ้างได้ไหมคะ
ลายล้วนลายล้วน
มี
มายัง
มาแล้ว
เอาอันในบอกเหลือสองลูกไง
มาแล้ว
มาเมื่อไหร่อ่ะ
เมื่อเช้าก็มา เมื่อเช้ามา
มาเมื่อเช้าได้เลยเดี๋ยวไว้เลยรีวิวให้เพราะวันก่อน หมดเนาะ
หมด
มันก่อนหนูหมดลูกค้าเพิ่งมาเมื่อเช้าเหรอ
เพิ่งมาเมื่อเช้านี่แหละคุณกับเยอะคุณกัน
อ๋อโอเคเนี่ย เดี๋ยวหนูเปิดให้ ถ้าลูกค้าไม่เบื่อนะ เปิดให้
เหมือนกันอะ
โอ้ ยทำไมอะสวยเยอะไม่แขวนให้เราเลย skinny ค่ะลูกค้าไป โอ้ย
ไม่มีใครเอาเหรอพี่
ตายแล้ว
งง
ตายแล้ว ตัวนี้ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้าสีดำน้องไม่ได้แขวนนะคะ แต่มีกองตรงนี้จะบอกว่าใส่ได้ทุกตัวผ้าใหม่ๆทั้งนั้นเลยนี่ก็แขวนไม่ทันเหมือนกันนะคะ
ไม่แขวนหมด
ผ้าใหม่ผ้าใหม่ผ้าใหม่เงากริบ ป้ายแบบโลเอาเลทเกือบทุกตัวผ้ามันจะแบบของใหม่นะผ้ามันจะเงาเงาพี่จ๋า
เอาไว้เอาไว้
ผ้ามันจะแบบเงาเงาใหม่ๆอย่างนี้เลยเนี่ย สไตล์แบบอย่างเงี้ย ดูยังไงดีวะมันไม่
นี่ตาผมลายป่ะนี่ มองไม่เห็นชัดเลยตัวนี้
ผ้าใหม่ใครขายงานกางเกงนะคะแล้วตัว skinny นี้เป็นตัวที่ต้องน่าจับต้องได้ อยากดูได้เลยนะคะพี่เดี๋ยวขึ้นของก่อน โอเคนะใครรับตัวนี้แจ้งได้เลยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ